ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับ First Partner อีกแล้วนะคะ วันนี้ First กับพี่เจนะคะ จะมารีวิวที่พักเขาใหญ่ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Espano Pool Villa นะคะ
First partner.
Espano Pool Villa นะคะ จะเป็นที่พักที่อยู่ทางโซนพญาเย็นนะคะ ใกล้กับไร่องุ่นพีบีวัลเล่ค่ะ ที่นี่จะเป็นที่พักสไตล์พูลวิลล่านะคะ ทุกคน จะแบ่งออกเป็น 2 โซนนะคะ จะเป็นบ้านหลังใหญ่ทางด้านหลังนี้ แล้วก็จะเป็นบ้านหลังเล็กทางด้านข้างนะคะ ที่นี่จะสามารถพักได้ 8-10 คนเลยนะคะ บ้านหลังใหญ่เนี่ยจะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน ส่วนถ้าใครมาเพิ่มเนี่ยเขาก็จะเปิดบ้านหลังเล็กให้นอนนะคะ ซึ่งจะมี 2 เตียงให้เรานอนเลยค่ะทุกคน ที่พักที่นี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเป็นทริปครอบครัวหรือมากับแก๊งเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ และตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คอินเข้าที่พักแล้วเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ เดินเข้ามาในบ้านนะคะ เราก็จะสะดุดตากับสระว่ายน้ำกันก่อนเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำกระจกนะคะ เราก็สามารถมองทะลุตรงนี้ได้เลย เวลาเราแบบเล่นน้ำ เขาก็จะมีห่วงยางนกฟลามิงโก้ให้เราด้วยนะคะ สามารถนั่งถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะทุกคน และไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็คือสไลเดอร์ค่ะทุกคน เราสามารถขึ้นสไลเดอร์แล้วก็ลงมาที่สระน้ำได้เลยนะคะ ด้านข้างของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นโซนปิ้งย่างค่ะทุกคน เขาก็จะมีเตาปิ้งให้เรา มีถ่านปิ้งให้เรานะคะ พร้อมกับเตาหมูกระทะให้เราด้วยค่ะทุกคน แล้วที่เฟิร์สชอบที่สุดในที่พักที่นี่เลยก็คือเขามีถังน้ำแข็งถังใหญ่ให้เราเลยค่ะทุกคน เราสามารถกินได้ทั้งคืนเลยนะคะ และทางด้านนี้เขาก็จะมีโต๊ะหมูกระทะให้เราด้วยค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะเขาจะมีที่ถอดรองเท้าไว้ให้ด้วย แล้วเขาก็เตรียมหมูกระทะไว้ให้เราแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ พอเข้ามาในบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเลยก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซฟา2ตัวให้เราได้นั่งเล่นแบบนี้เลยนะคะ เรานั่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมองวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะทุกคน ถัดมาก็จะเป็นโซนร้องคาราโอเกะค่ะตรงนี้ก็จะมีโต๊ะตัวใหญ่ๆให้เราเลยนะคะ เราสามารถนั่งทานข้าวตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็สามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะคะ มาทางด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมาร์ททีวีนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้กับอินเทอร์เน็ตเลย เวลาเราอยากจะร้องเพลงอะไรเนี่ย เราก็สามารถ search แล้วก็ร้องได้ที่นี่ตรงนี้เลยนะคะ อุปกรณ์คาราโอเกะเขาก็จะมีไมค์มาให้เรานะคะ จะมีไมค์2ตัวเลย ไว้ร้องด้วยกัน มีลำโพงค่ะทุกคน มีไฟเทคด้วยตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดดู แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไว้สำหรับการร้องคาราโอเกะเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซนโต๊ะพูลค่ะทุกคน เราก็สามารถมาเล่นตรงนี้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแบบทำกิจกรรมร่วมกันเนาะกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างที่เราเล่นเกมกันนะคะ เราก็สามารถมองวิวสระว่ายน้ำด้านนอกได้ด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนห้องครัวค่ะทุกคนตามเฟิร์สมาเลยค่ะ ห้องครัวเขาก็จะมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างให้เราครบครันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ ถัดมาก็จะเป็นไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว แล้วก็ตู้เย็นนะคะ เราสามารถซื้อของสดของอะไรเงี้ยมาแช่ในตู้เย็นได้ค่ะ แล้วถัดมาจะเป็นพวกโซนอุปกรณ์ครัวต่าง ๆ นะคะ เราก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีจาน มีแก้ว มีช้อน มีกระทะ มีหม้อ เวลาเราจะปาร์ตี้เนี่ยเราก็เตรียมแค่ของสดมาอย่างเดียว พวกอุปกรณ์พวกนี้ก็คือเขาจะมีให้เลยค่ะ ที่ชั้น1นะคะก็จะมี1ห้องน้ำนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เราสามารถมาใช้กันตรงนี้ได้เลย ก็จะมีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือไว้แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ที่ชั้น1นะคะ จะมี1ห้องนอน ใครมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถนอนที่ชั้นล่างได้เลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นบันไดเลยนะคะเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นเตียงประมาณ 5 ฟุตนะคะ มีผ้าห่มผ้าเช็ดตัวให้นะคะ แล้วด้านข้างเนี่ยก็จะมีโต๊ะอเนกประสงค์ให้ด้วยค่ะ เราสามารถนั่งทำงานหรือนั่งแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้น1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบนชั้น2กันต่อเลยค่ะ ตามมาเลย ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะคะ ชั้น2ก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอน แล้วก็2ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อนเลยค่ะ มาที่ห้องแรกนะคะ ห้องนี้เนี่ยการตกแต่งก็จะคล้ายๆกับห้องข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นเตียงประมาณ 5 ฟุตขนาดเท่ากันเลยค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะมีวิวทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นวิวระเบียงที่มีป่าไม้อยู่ข้างหลังนะคะ เราก็สามารถแบบดูวิวเขียวได้ทางด้านหลังเลยค่ะ เรามาดูห้องนอนถัดไปกันบ้างค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเมื่อกี้นะคะ เดินเข้ามาได้เลย ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่เฟิร์สชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นห้องนอนที่มีกระจกล้อมรอบเลยค่ะ ทุกคน เราสามารถเห็นวิวรอบๆได้จากในห้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวที่แบบใหญ่ที่สุดนะคะ เพราะว่าจะเป็นวิวทางด้านหน้าบ้าน แล้วก็สามารถมองภูเขาทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะมีประตูออกระเบียงได้ด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีวิวภูเขาทางด้านนู้น จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะทุกคน นอกจากวิวภูเขาล้อมรอบแล้วเนี่ย ด้านล่างก็จะมีวิวสระว่ายน้ำของพูลวิลล่านะคะ เตียงห้องนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ มีผ้าห่มผ้าเช็ดตัวให้พร้อม แล้วก็ด้านข้างจะมีโต๊ะอเนกประสงค์เหมือนกันเลยค่ะ สามารถนั่งทำงานได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับห้องนอน 2 ห้องนี้นะคะ ก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะ2ห้องนี้เนี่ยก็จะมาใช้ห้องน้ำรวมกันที่ตรงด้านนี้ค่ะ ทุกคนไปดูกันเลยห้องน้ำที่ชั้นบนก็จะเหมือนชั้นล่างเลยนะคะ ก็จะมีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างหน้าตรงนี้เลยค่ะทุกคน ทุกอย่างก็สะดวกสบายนะคะ เรามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนี้เลยนะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะเป็นห้องที่กว้างที่สุดนะคะ ก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุต มีผ้าห่มให้ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวภูเขาทางด้านหน้าบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน เวลาเราตื่นมาเนี่ยเราก็สามารถมองวิวภูเขาด้านนอกได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ เราสามารถนั่งทำงานหรือนั่งแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีปลั๊กไว้ให้เราเยอะเลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำใน Master Bedroom กันบ้างค่ะตามเฟิร์สมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ มีชักโครก มีอ่างล้างหน้าในตัวเลยค่ะทุกคน ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนอ่างอาบน้ำค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำให้แบบนี้เลย แล้วก็ฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูวิวของห้องอาบน้ำกันบ้างค่ะทุกคน ว้าว เปิดไปนะคะก็จะเป็นวิวทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบโซนป่าไม้เขียวชอุ่มแบบนี้ค่ะ เราสามารถนอนแช่น้ำร้อน แล้วก็ดูวิวด้านนอกไปได้ด้วยค่ะ แล้วถ้าใครรู้สึกเขินอายนิดนึงนะคะ เราก็สามารถปิดม่านตรงนี้ได้ค่ะทุกคน เราก็จะรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแล้วค่ะ ถ้าใครมีสมาชิกมาเที่ยวจำนวนเยอะๆนะคะ เขาก็จะเปิดบ้านหลังเล็กหลังนี้ให้นอนเลยค่ะ เราไปดูข้างในกันเลย ในบ้านหลังเล็กเนี่ยจะมีเตียง 2 เตียงนะคะ อันนี้จะเป็นเตียงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเตียงขนาดเท่าๆกันเลยค่ะ ประมาณ 5 ฟุต แล้วก็มีผ้าห่มผ้าเช็ดตัวให้เราด้วยนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีโต๊ะอเนกประสงค์ 1 โต๊ะนะคะ เป็นแบบสไตล์มินิมอลแบบนี้ มีทีวีให้ด้วยค่ะ และไฮไลท์ของบ้านหลังเล็กนะคะ ก็คือจะมีที่นอนอีกที่หนึ่งทางด้านบนค่ะทุกคน จะเป็นห้องนอนใต้หลังคานะคะ ถ้าใครมีเด็กนะคะ ก็อาจจะชอบไปนอนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ต้องขึ้นระวังหน่อยนะคะ ทุกคนก็เพราะว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ก็สามารถนอนได้สบายเลยค่ะ ห้องนอนใต้หลังคานี้จะเป็นฟูกแล้วก็ปูอยู่บนพื้นนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างค่ะ เห็นบ้านเล็กๆแบบนี้ไม่เล็กเลยนะคะ ทุกคน ในบ้านหลังเล็กนะคะ ห้องครัวเขาก็จะมีตู้เย็นเล็กค่ะ แล้วก็มีไมโครเวฟ อ่างล้างจาน ราวแขวนผ้าตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำทางด้านล่างนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ แล้วพอเราออกมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะมีโซนโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เลยค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบ้านหลังเล็กนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆของเราก็เดินทางมาถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเย็นนี้เนี่ยเราจะทำอาหารกินกัน ส่วนภาพบรรยากาศต่างๆ ในระหว่างที่เราเข้าพักกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมาฝากทุกคนค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ปิ้งบาร์บีคิวอยู่ค่ะ
เป็นไง
ไม้ละ5 บาท
5 บาท
ใช่
ว่าไป5 บาทไม้ขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว ดูน่ากินอ่ะ
เมนูสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะมีหมูย่างค่ะทุกคน อันนี้เพิ่งย่างเสร็จร้อนๆเลยนะคะ เมนูถัดมาก็จะเป็นกุ้งย่างกับบาร์บีคิวค่ะ เราก็ย่างไปกินไปแบบนี้เลย พออากาศเริ่มเย็นนะคะ เราก็เริ่มตั้งเตาหมูกระทะกันแล้วค่ะทุกคน พี่เจก็เริ่มใส่หมูใส่ผักแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมาก อากาศเย็นๆกับหมูกระทะแบบนี้เข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ พอเราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยการร้องคาราโอเกะค่ะ ที่นี่เขาก็มีเพลงแทบทุกแนวให้เราเลือกร้องกันเลยนะคะ ดูลีลาของแต่ละคนนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลย พอสามหนุ่มเขาร้องเพลงกันจนเหนื่อยนะคะ เขาก็เปลี่ยนกิจกรรมมาประลองฝีมือกันที่โต๊ะพูลค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นการทดสอบความแม่นยำของแต่ละคนนะคะ หลังจากที่เราเล่นกันจบเกมนะคะ เราก็ไปเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนสำหรับคืนนี้กันค่ะ
ลองความลึกก่อนไหมว่าถึงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะพี่เจก็กำลังพยายามที่จะขึ้นน้องฟลามิงโก้ <laughs> อุ้ยเห็นขาเธอเลยข้างล่างอ่ะ เออ โอ้ย และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่เรามาเข้าพักกันที่ Espano Pool Villa แห่งนี้ค่ะ เป็นที่พักพูลวิลล่าโซนพญาเย็นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 8,900 บาท สามารถเข้าพักได้ 8-10 ท่านเลยทีเดียว สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าพักที่นี่นะคะ เฟิร์สทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เฟิร์สต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย